เหนื่อยเพลียเป็นไงบ้างคะ
อาการเหนื่อยเพลียรู้สึกดีขึ้นมากค่ะ นอนได้มากขึ้น
จ้ะ
แล้วก็ นอนต่อเนื่องเลยก็คือ2 ทุ่มถึงตี 4
จ้ะ
นอนได้รวดเดียวมากขึ้นค่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาก็ สดชื่น
จ้ะ
รู้สึกแต่กลางวันก็นอนได้อีกนะคะ
อ๋อคือนอนเต็มอิ่มตอนคืนแล้วแต่เราสามารถหลับกลางวัน
คือ ใช่แล้วประมาณ 10-11 โมงเนี่ยนอนได้อีก
อืมคือเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงคะเป็นอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนนี้มันนอนไม่ได้แบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงพี่
นอนได้คืนหนึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมง
อื
มันเป็นยังไงคะทำไมนอนได้สั้นแค่นั้นคะพี่
ม
มันก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือมีความรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันนอนไม่หลับมันรู้สึกคือปกติเป็นคนชอบสวดมนต์
อืม
พอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็สวดมนต์เราก็มีความสุขอยู่การสวดมนต์แล้วก็จะไม่นอนอีกเลย
จ้ะ จ้ะ
ถึงเช้าเลยเหรอคะ
ถึงเช้าเลยค่ะแล้วกลางวันก็ไม่เคยนอนกลางวันปกติเป็นคนที่ทำงานแล้วไม่เคยนอนกลางวัน
อืม
เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมพี่
แต่ นานค่ะตั้ง3 เดือน3 เดือนก่อนที่จะมาเจอคุณหมอเนี่ยค่ะ
3 เดือนเต็ม
จ้ะ
ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนอนวันชั่วโมง2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ๆแล้วตอนนั้นร่างกายสภาพร่างกายเราเป็นยังไงคะพี่
ก็ ไม่มีอาการอะไร ก็คือเราคิดว่าคือเป็นคนชอบสวดมนต์ก็คิดว่าเออสวดมนต์แล้วมีความสุขก็สวดไป
จ้ะ
จนกระทั่งพอเข้าเดือนที่สี่เนี่ยมันวูบเลย
อ๋อ
คือดาวลงมาทันทีเลย
เนื่องจากร่างกายขาดการพักผ่อนมาเป็นระยะเวลานานๆ
ใช่ค่ะใช่มันลงทันทีในช่วง3 เดือนไม่มีอาการอะไรเลยอะ
ไอ้ที่ว่าลงทันทีคือมันรุนแรงแค่ไหนคะ
มันไม่ไหวมันน็อกเลยมันประเภทแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะหัวใจเต้นแรงมันวูบเหมือนคน มันเหมือนจะเป็นลมมันจะหมดสติมันจะน็อกเหมือนหายใจไม่ออกแล้วก็หายใจลำบากมากเลยหายใจก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจเหนื่อย
เล่าให้ฟังนิดนึงตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะที่มีอาการ
เออ วันนั้นขับรถไปหาแม่ที่พนัสนิคมจากชลบุรีไป ก็รู้สึกวันนั้นรู้สึกง่วงมากเลยง่วงแล้วแต่ว่าคือแม่ก็แก่มากแล้วเราก็ต้องไปเยี่ยมเขาบ่อยๆเราก็อยากคุยกับเขาเราก็ฝืนตัวเองว่าไม่นอนก็นั่งคุยกับแม่พยายามจะคุยกับเขาให้มากที่สุดเพราะเราเดี๋ยวต้องกลับบ้านที่ชลบุรี
จ้ะ
พอตกเย็นสักประมาณ5 โมงขับรถออกมาปรากฏว่ามันต้องจอดรถข้างทางนอนเดี๋ยวนั้นเลยคือหมดแรงทันทีเลย
ค่ะ
แม้แต่จะขับรถต่อก็ไม่ได้
วูบ ไม่ได้เลยแบบวูบเลยคือเบลอเลยอะค่ะเกิดการเบลอขับรถไม่ได้เลยต้องจอดรถนอน
มันอันตรายมากเลยนะพี่
ใช่ใช่มันคือมันวูบแล้วอะตอนนั้นคือหมดเลยอะหมดเหมือนหมดสภาพเลย ก็นอนอยู่พักหนึ่งมันก็มืดแล้วนอนอยู่ข้างทางผู้หญิงคนเดียว ก็ฝืนขับรถจนถึงบางแสน มันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันหมดสภาพจริงๆไม่รู้จะใช้คำไหนก็คือใช้คำว่าหายใจยังเหนื่อยอ่ะพยายามที่จะหายใจ ให้ได้มากที่สุด
วินาทีนั้นเราคิดว่าเรา
ไม่ไหวร่างกายเราไม่ไหวแต่ว่าต้องอยู่ต่อมันหลายๆอย่างกับลูกกับงานอะไรที่
หรือเราเป็นอะไรไปไม่ได้
ใช่ใช่
ค่ะนึกถึงลูกใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะนึกถึงลูกเพราะว่ากำลังจะทำฟิตเนสให้เขามันอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างการดำเนินงานหลายๆอย่างซึ่งเราก็ต้อง คนเดียวทุกอย่างเลย ก็ฝืนน่ะฝืนจนพอรุ่งเช้า ไม่ไหว <laughs> ต้องมาหาคุณหมอเลยโทรหาคุณ ก็มาเลยตัดสินใจมาก็ยังฝืนขับรถมาอีกหลงทางไปทั่วเลย <laughs> กว่าจะมาถึงจุดนี้ตรงนี้ได้ก็ แบบเหมือน มันลำบากมากกับการที่จะมีถึงวันนี้ได้อะ มันต้องกำลังใจ ต่อสู้กับจิตใจตัวเองทุกทุกอย่างอ่ะมันสับสนมันบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่รู้จะไปถามใครปรึกษาใครคืออาการของเราเนี่ยมันข้างนอกดูเหมือนไม่เป็นอะไรแต่ข้างในเราเนี่ยมันเพลียมันเหนื่อยม
ค่ะ มันไม่ไหวัแล้ว
นไม่ไหวเหมือนคือพูดคำเดียวว่าหายใจยังเหนื่อยเนี่ยคำเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอ้โหแค่หายใจเนี่ยมันยังลำบากเลยอ่ะแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
มันรุนแรงมาก
จะอยู่ยังไงท้อค่ะท้อว่า
ท้อไหมคะพี่ตอนนั้นท้อไหม
ทำไมเราเป็นแบบนี้อ่ะเราเป็นขนาดนี้แล้วเราเป็นอะไรกันแน่ไม่เข้าใจตัวเอง เพราะมันไม่มีอาการแบบเจ็บป่วยออดๆแอดแอดมาก่อนมันไม่มี
ไม่มีสัญญาณเตือน
สัญญาณเตือนว่าเราจะเป็นอย่างนี้จะป่วยอย่างนี้นะ อยู่ๆมันวูบไปเลยคือหมดพลังหมดทุกอย่างไปเลยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะ คือก็
ทรมานไหมพี่
ตกใจแล้วก็ ไม่เข้าใจตัวเองว่าเป็นอะไรมันก็สับสนนะคะ สับสนแต่งานที่มันวางมันรออยู่มันก็ต้องเดินหน้ามันทำให้เรา สับสนมาก ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงจะรักษายังไง หลายอย่าง
ค่ะ
จนกระทั่งตัดสินใจมาที่คลินิกที่นี่มาหาคุณหมอมาถามมาคุยกับน้องๆว่าอาการอย่างเงี้ยมันอะไรยังไงน้องก็แนะนำดีก็บอกว่ามันมีทางออก
จ้ะ
และมีโอกาสหายแต่เราต้องบูรณาการ อย่างเต็มที่เลยคือทิ้งไว้ไม่ได้ ถ้าทิ้งไว้มันก็ยิ่งเสื่อมลง คำว่าเสื่อมกับเลือดพร่องก็เพิ่งมาเจอที่นี่ได้ยินที่เนี่ยค่ะว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไร
คือคุณหมอวินิจฉัยว่าพี่มีอาการเลือดพร่อง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นงงไหมพี่
งงมันคืออะไรเลือดพร่องไม่เคยได้ยินถามเลือดพร่องคืออะไรเลือดจางเหรอเลือดน้อยคุณหมอก็บอกไม่ใช่มันเกินคำว่าเลือดจางเกินคำว่าเลือดน้อยมันหนักเลยอ่ะคือร่างกายข้างในเหมือนคนอายุ60-70
มันรุนแรงมากกว่าเลือดจางสิ ค่ะ
รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
คุณหมอบอกว่า ขอโทษนะครับพี่ข้างในพี่อ่ะเหมือนคนอายุ60-70 ปีแต่
จ้ะ
อวัยวะภายในเรา
ข้างนอกมัน ใช่มันโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอก็เนื่องจากสาเหตุก็คือทำงานหนักเกินไปกินนอนไม่เป็นเวลาใช้ร่างกายเกิน
จ้ะ
พักผ่อนน้อยมาก
ขนาด พักผ่อนน้อยมากทำแต่งาน เครียดสะสมคือเนื่องจากทำงานนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมขนาดนี้
เราเคยคิดมาก่อนไหมพี่การที่เราทำงานหนักตอนอายุน้อยๆแล้วมันส่งผล
แต่
รุนแรงขนาดเนี้ย
ไม่เคยคิดเลย มีแรงเท่าไหร่ก็ทุ่มทำงานหมด เป็นคนที่บ้าทำงาน ชอบทำงาน อะไรไม่เสร็จก็ไม่นอน
อืม
ทำได้มีแรง มีกำลัง ตอนเราเป็นเด็กๆมา ก็ทำอะไรก็ทำเต็มที่ทุกอย่างเลย เรื่องงานนี่เป็นอะไรเหมือนคนบ้าพลัง
แล้วพอณวันเนี้ยตอนพี่อายุ47เนี่ย
<laughs> ค่ะ
เรารู้ เรามีความรู้สึกยังไงว่าโอ้โห มันคุ้มไหมการที่เราหาเงินตอนนั้นอะ
ไม่คุ้มเลย ก็คือหาเงินมาเนี่ยก็ต้องมานั่งรักษาตัวเองหมด ไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนกับคนที่ว่าเออพอจะมีเงินบ้างจะกินอะไรได้บ้างเที่ยวได้บ้างใช้ชีวิตได้บ้างกลับไม่ได้ใช้ คือมันหมดสภาพตอน47นี่แย่สุดๆแล้ว คือช่วงเวลาเนี้ยช่วงอายุขนาดนี้เราต้องใช้ชีวิตแล้วใช่ไหมคะเพราะเราทำงานมาเยอะ
ค่ะ
ถือว่าทำงานเยอะมากสำหรับตัวพี่นะเพราะพี่ทำตั้งแต่เด็ก ทุ่มเท แบบใช้ คือเป็นคนทำงานหนัก เหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงิน ต้องทำงานหนักค่ะ
สุดท้ายก็ต้องเอาเงินที่ตัวเองหามาได้มารักษา
อืมเอาเงิน มารักษาตัวเอง
ทั้งๆที่เคยฝันเอาไว้ว่าณวันหนึ่งเราอายุใกล้ๆ50
เออ ค่ะเรา
เราจะใช้ชีวิต
วางและเราใช้ชีวิตและเพราะตอนนี้ก็ถือว่ากำลังจะวางเพราะกำลังวางแผนตัวเนี้ยธุรกิจเนี้ยให้ลูกแล้วยกให้ลูกหมดแล้วแล้วก็จบแล้ว
ค่ะ เหมือนกับวางมือแล้ว
วางมือแล้วกลับกลายต้องมารักษาตัวเองหมดเลย มันรู้สึกห่อเหี่ยวมันรู้สึก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตอนนั้นพี่ทำงานหนักขนาดนี้ไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาเลย เงินที่คิดว่าจะได้เงินมาเอาไว้ใช้ชีวิตกับมันไม่ใช่แต่โอเคเราได้เงินมารักษาตัวเองแต่ว่าสภาพจิตใจมันก็แย่ ไม่ดี
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะวันนั้นเนี่ยนะคะ พี่อยากจะดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
ใช่อยากดูแลตัวเองแล้วก็ทำงานพอดีพอดี
ค่ะ
ให้มันคำว่าพอดีกับตัวเองอ่ะ มันจะดีที่สุด อะไรที่มันเกินตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องชดใช้ให้เขาชดเชยให้เขาทีหลัง ซึ่งถามว่าถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอมันก็ไม่ไหวนะ มันไม่ไหวมันไม่พร้อมที่จะ บูรณาการตัวเองหรอกถ้ากำลังใจไม่ดีพอถ้าคนรอบข้างอย่างน้องๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจพี่นะมานะพี่ณัฐอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่ไปได้กำลังใจตรงเนี้ยมันก็เป็น
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
สำคัญมากนะพี่ว่าสำคัญที่สุด คนที่รักษาเราดูแลเราให้กำลังใจเรา
ค่ะ
เพราะเราเหมือนเราให้ความไว้วางใจกับเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามาเอาร่างกายเรามาให้เขาดูแลบูรณาการแล้วเขาให้กำลังใจเราเงี้ย น้องๆเนี่ยโอเคคุณหมอเนี่ยก็ให้กำลังใจกันก็ช่วยกันมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
มันต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันใช่
นะคะทั้งตัวเคสคนไข้แล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมด
ค่ะ แล้วก็ลูกด้วยก็เห็นหน้าลูกลูกก็ไม่มีใครก็รอแม่เราก็อยู่กันสองคนเนาะ
นะคะ เวลาเรามองหน้าลูกเรารู้สึกไงบ้างพี่
ถ้าเราไม่อยู่ล่ะ บางครั้งแค่เราพูดว่าแม่จะไปปฏิบัติแล้วนะไปอยู่ป่าสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เพิ่งไปเลยแม่อยู่เงี้ยแหละหนูอยู่เป็นเพื่อนเขาก็ไม่อยากให้เรา ห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากดูแลเราตอนที่เราป่วย เราก็อยากจะแม่จะยังไงก็อยากให้แม่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยไม่อยากให้เราไป อยู่นี่แหละแม่อยู่เป็นเพื่อนกันอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากคิดว่าเราไปหาที่สามารถดูแลจิตใจเราได้ข้างใน <laughs> เราก็อยากไป
ณวันนี้ที่พี่ณัฐฝังเข็มกับเราไปทั้งหมดด้วยประมา
เท่าไหร่คะพี่นานไหมที่ฝังเข็ม
ณกี่วันแล้วนะพี่
เกือบ ประมาณได้2 เดือนแล้วนะ2 เดือน
จ้ะ
วันนี้ความฝันต่างๆที่เคยคิดเอาไว้มันกลับมายังคะ
กลับมาแล้วก็ <laughs> อยากจะไปทำตามฝันน่ะ แต่หาคนขับรถไม่ได้
มีแรงแล้วหรือยัง
<laughs> มีแรงอยากไป แต่ถ้ามีคนขับรถให้นะไปเลยตอนนี้นะ
เราคิดว่าด้วยสภาพร่างกายด้วยสุขภาพเราพร้อมที่จะ ได้ไปเที่ยวได้ไปปฏิบัติธรรมตามฝันหรือยังคะ
ใช่ใช่พี่ว่าพี่พร้อมแล้วอ่ะแค่มีคนขับรถแค่นั้นเองไปได้ เพราะว่า
ตรงตามการคาดหมายของเราไหมคะการรักษาจากที่เคยหมดหวังอะพี่คิดว่ามันจะกลับถึงวันนี้ไหมคะตอนแรก
ทีแรกพี่ก็ใจหายอะนะว่าร่างกายมันเสื่อมขนาดนี้แล้วจะรักษากันยังไงจะใช้วิธีการไหนพี่คิดถึงขั้นว่าถ้าพี่ไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องให้เลือดให้ออกซิเจนพี่ต้องให้น้ำเกลืออยู่อย่างนั้นนะแอดมิดอยู่
ค่ะ คิดถึงขั้นนั้น
พี่กลัวมากเลยพี่รับไม่ได้พี่ไม่เอาเด็ดขาดถ้าอย่างนั้นพี่ไม่รักษา พี่กลัวมากพี่จะไม่รักษาเลยอะตายก็ตายแต่ให้พี่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วทำอย่างนั้นกับพี่พี่ไม่ทำ เพราะใจพี่ไม่เปิดรับอยู่แล้ว พี่บอกให้พี่ตายไปเลยโดยธรรมชาติดีกว่าดีกว่าไปให้เลือดให้น้ำเกลือให้อย่างนั้นพี่ไม่เอาให้ออกซิเจนเพราะพี่หายใจไม่ออกบางครั้ง
แล้วฝังเข็มที่นี่เจ็บไหมพี่
เขาก็ต้อง เจ็บค่ะแต่ว่ามันสัมผัสได้ก็คือมันสดชื่นเลย
มันเจ็บประมาณไหนที่ว่าเจ็บเนี่ยพี่มันเจ็บมัน
มันเจ็บก็คือประมาณไหนมันก็เจ็บแต่ทนได้เพราะเรารู้แล้วว่าเราได้รับเข็มน้ำไปเนี่ยเราจะต้องสดชื่นหลังจากการที่เจ็บตัวครั้งเนี้ย คือมันมีความหวังว่าเจ็บแล้ว
อืม คือมันเป็นการเจ็บที่คุ้ม
เจ็บที่คุ้มแล้วสัมผัสได้คือมันสดชื่นไงเรากลับบ้านเรา happy เราใช้ชีวิตได้ ถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเข็มน้ำเกลืออะไรเลือดมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่สดชื่นอ่ะแต่มันเจ็บอยู่อ่ะกลับบ้านก็ไม่ได้นี่เจ็บแต่กลับบ้านได้กลับไปเห็นลูกกลับไปทำอะไรกินอยู่กับบ้านใช้ชีวิตอยู่กับบ้านได้ไม่ต้องมานอนเห็นห้องสี่เหลี่ยมไม่เอาพี่ไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้น
บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
สะอาดแล้วก็น้องๆก็น่ารักคุณหมอก็น่ารัก
แสดงว่าพี่นัทมองว่าการรักษาตรงเนี้ยมันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้
ใช่
ผิดธรรมชาติ
ใช่ค่ะมันคือจริงๆแล้วคำว่าเข็มน้ำหรือวิตามินวิตามินก็คือสิ่งที่ร่างกายรับเข้าไปที่มีอยู่แล้วในร่างกายการที่เราได้รับปุ๊บมันก็ต้องเกิดเอฟเฟกต์ก็คือมันต้องสดชื่นมันต้องดีเดี๋ยวนั้นถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ฉีดไปแล้วโอ้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะเสียเงินก็เยอะก็จะไปทำไปทำไมเจ็บตัวก็เจ็บถูกไหมคะอันนี้มันสัมผัสได้เลย
แสดงว่าพี่นัทสัมผัสได้ทุกครั้งที่มา
ใช่ค่ะ
แล้วสัมผัสมันเยอะขึ้นไหมคะอาการที่เราดีขึ้นมันมากขึ้นไหม
ค่ะมันก็คือการฟื้นตัวก็มากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่เรามานอกจากว่าเวลาเราเป็นเม
ค่ะ
นขึ้นมาเงี้ย ก็ถามคุณหมอคุณหมอคือฮอร์โมนเราตกช่วงเป็นเมนแล้วเราช่วงวัยทองด้วยมันก็มีดาวลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคอันนั้นก็ยอมรับได้ตามสภาพร่างกายแล้วเราเลือดพร่องเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วมันต้องใช้เวลา แต่ทุกครั้งที่มาก็โอเค สดชื่น happy เลยค่ะ
แฮปปี้ นะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องนั่งแท็กซี่แล้ว เดินขึ้นไปขึ้นรถทัวร์กลับได้
เก่งมาก
รู้สึกชีวิตเรากลับมามีความสุขเหมือนเดิมไหมพี่
ก็โอเคนะก็
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเริ่มออกกำลังกายแล้วด้วย
60-70% ค่ะออกกำลังกายได้
ทำยังไงบ้างพี่ทุกวันนี้
ก็ใช้วิธีบำบัดของท่านพระอาจารย์ศรีไพรในการบำบัดเกี่ยวกับกระดูกทับเส้น
ค่ะ จ้ะ
ก็ได้นะมันตรงกับที่ว่าคุณหมอก็พยายามให้จะออกกำลังกายแล้วก็หาวิธีที่ให้มันร่างกายเราบาดเจ็บน้อยที่สุดในการออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็ทำได้ค่ะทำได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เริ่มที่จะใช้ชีวิตได้ขยับแขนขยับขาอะไรได้มากขึ้นกระดุกกระดิกอะไรได้มากขึ้นจากเมื่อก่อนนี้มันยกไม่ได้เลยแขนข้างนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ จากไอ้ที่สะบักมันอักเสบอยู่
อืม ค่ะ
นะคะส่วนหลังก็ อย่าขยันอย่างเดียวมันก็ไม่ปวดถ้าวันไหนขยันขึ้นมาเมื่อไหร่นะวันนั้นก็นะมันต้องใช้เวลานิดนึงไอ้กระดูกทับเส้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุ้มไหมพี่กับการเดินทางแต่ละครั้ง
ค่ะ
บางแสนเอกมัยบางแสนเอกมัยอย่างเงี้ยทุกครั้งพี่ว่าคุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ คุ้มค่ะพี่ก็อยากมาให้ตรงอาทิตย์ละ2 วัน2 วันทุกครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้งพี่ตั้งใจมากเลย อยากให้มันดีเร็วๆให้ร่างกายกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆพี่ก็มีวินัยในการรักษาพี่ตั้งใจ
ค่ะ
ค่ะ
พี่มอง
วันนี้ถ้าคุณลูกดูอยู่ในคลิปอยากฝากอะไรไปถึงคุณลูกไหมคะเป็นที่เป็นกำลังใจสำคัญให้เรา
อ๋อลูกเหรอ คือ ทุกวันนี้พี่ให้กำลังใจลูกก็คือให้ดูแม่เป็นตัวอย่างนะการทำงานหนักเกินไปเพื่อที่จะหาเงินมาแล้วมองว่าชีวิตเนี่ยมีความสุขกับการที่เราทำงานหนักและได้เงิน พี่ก็บอกลูกว่า ต่อไปนี้ทำอะไรก็ได้ ให้
เป็นยังไง
วันนี้ต้องขอขอบคุณคลินิกคุณหมอพงศธรนะคะที่ สามารถบูรณาการร่างกายให้พี่ณัฐมีสุขภาพที่กลับมาเกือบเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเฟซที่แชร์มาไม่ทราบว่าเป็นใครก็ขอขอบคุณ ทางนี้เลยนะคะที่ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น ที่ชี้นำให้พี่ณัฐมาที่คลินิกหมอพงศธรได้เพราะว่ารักษามาหลายที่แล้วมัน ไม่มีผลอะไรที่สัมผัสได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ วันนี้พี่อยากจะขอขอบคุณจากใจจริงๆนะคะสำหรับคนที่แชร์มาทางเฟซแล้วก็คุณหมอค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะคุณหมอพงศธรกับคุณหมอ Peeranuch ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ